ดีจ้า สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ไปอุ่นข้าวแกงหน่อไม้พี่น้องจ้ะแกงหน่อไม้ไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละนะคะ กินข้าวกินน้ำยามมื้อเช้าก็สิไปอุ่น แกงหน่อมงหน่อไม้นะคะ อุ่นแกง อ่ากินข้าวกินน้ำกันยามมื้อเช้า ทันได้ไปดอกคุยกับพี่น้องป้องปายทักทายกันก่อนเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ยนะคะ หลังจากที่ถูก อ่า สาวเดือนยื่นอุทธรณ์ตั้งแต่เปิดโปรไฟล์มาหลายหลายหลายเทื่อแล้วเดะ ยื่นอุทธรณ์ก็บ่รู้ว่าโปรไฟล์สาวเดือน โดนตลอดเลยนะคะเออถ้าได้โดนก็จะโดนกันแบบถี่ๆนะคะ ทุกคนนะโอ้นะคะอ่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนหลายก็บ่ได้สาวเดือนต้องระมัดระวังขนาดระวังแล้ว ขนาดระมัดระวังแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อวานก็โดนอีกแล้ว นะจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง สาวเดือนก็พยายามไปไปเทื่อละน้อยเอานะคะ ไปหลายก็บ่ได้โดนย้านพี่น้อง นะคะ ปิดค่าการมองเห็นไปนำอีกนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้เนาะ
โหดร้ายจริงๆ ทำไมถึงมี โหดร้ายจริงๆ ทำไมถึงยิง
นะคะ
ยอ
เอาบัดนี้สาวเดือนสิ ว่าสิไปเข้าห้องครัวได้พี่น้องนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเช็ค อ่า แบตเตอรี่ก่อนชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะคะ เครื่องนี้ก็ได้เนาะ ชาร์จแบตเตอรี่ นะคะ เอาบัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะ ทุกคนค่ะเนาะให้กำลังใจกันเติมกำลังใจให้กันเสมอนะคะ อี ครีเอเตอร์มือใหม่ด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าหลายท่านหลายคนเพิ่นได้เครื่องมือไปแล้วอุ้ยดีใจนำเพิ่นแฮงเด้พี่น้องเอ้ยนะมื้อใดเด้สิฮอดมือของเราอ้าวเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องซีเรียสนะคะ ทุกคนค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะเออ ไปเลยยาวเลยของเราเลย สักมื้อหนึ่งก็ประสบผลสำเร็จเด้อพี่น้องสู้ๆไปนำกันนะจ๊ะ